โอเคสำหรับคลิปนี้นะครับ จะเป็นการตัดไฮไลท์เล่น Dead by Daylight จาก stream ใน Facebook ที่ผมไป stream กับแบ็คก็จะเป็นไฮไลท์ฮาๆตอนที่เล่นเกมนี้นะครับ
เอ๊ะฆาตกรยิ้มเลยเจอเราอะ
ยิ้มหวาน <laughs> มึงเจอรุ่นใหญ่แน่สัตว์
ยิ้ม
<laughs>
รุ่นใหญ่อีกแล้วกันลือ
สวัสดีครับ สวัสดีครับผม
เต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 
ว้าย <laughs> บอกข้างหลังกูตอนได้สัตว์เฮ้ยเพื่อนผู้สาวซ่อมแดงซ่อมแดงเออผู้สาวมึงไม่ต้องแล้วแบ็คมึงไม่ต้องละ
ตอนแล้วตอนผมตอนแล้วพี่ผมตอนแล้ว
มึงไม่ต้องละ เฮ้ยมึงชอบดีดีวะเฮ้ยไอ้สัตว์ดิ เราต้องชนะครั้งแรกเงี้ยเหรอแบ็ค
เฮ้
ซ่อมเครื่องช่วยเพื่อนก่อนเดี๋ยวกูพังไม่ใช่ซ่อมดิพังเครื่องช่วยเพื่อนก่อน
ย
ว้ายพังจริงด้วย กูไม่อยากซ่อมแล้วแบ็คกูไม่อยากซ่อมแล้วเพื่อนด่า
ทำไม
เพื่อนด่าแน่ กูอยู่ใกล้สุด
ผมแอบแล้วพี่ผมแอบแล้ว
ว้ายกูอยู่ใกล้สุดนั่นเหรอ จะทำอะไรกูเลยอีผีร้ายอีผีร้ายเบไกลกู
มาแล้ว โอเคพี่มีแล้ว
อีผีร้ายไปซ่อมไปซ่อมไปซ่อม
เครื่องนี้พี่เครื่องนี้
เราจะต้องทำให้เพื่อนชนะโอเคโอเคเพื่อน
เออเพื่อนซ่อมให้เราหลายเครื่องแล้วพี่เรายังไม่ได้ซ่อมสักเครื่องเลย
สรุปคือเราจะไม่ได้ทำเหี้ยอะไรเลย
เออเนี่ยมันจะเร็วกว่าเดิมพี่พี่ไม่ต้องมาพี่ไม่ต้องมาพี่ไม่ต้องมาเพื่อนมาเพื่อนมา
ไม่กูช่วยเองกูช่วยเองเออ
เอ้ย พี่ชาย
หล่อเลยหล่อเลยช่วยแล้วหล่อเลยแบ๊กมาหิวมาหิวกันมาหิวกันมานี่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 ครึ่งหนึ่งแล้วครึ่งหนึ่งแล้วเอ้ยเพื่อนโดนเพื่อนโดน
ครับไปแล้ว วิ่งเอง
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรกูจะซ่อมกูจะซ่อมเครื่องกูจะซ่อมเครื่อง กูจะเป็นประโยชน์กูจะเป็นประโยชน์ กำเหงือกต้องเป็นประโยชน์ ว้ายกำเหงือกแย่แล้ว
ตอนนี้
ใช่ใช่ไปเล่นมานานไงเฮ้ยจะเสร็จแล้วจะเสร็จแล้วจะเสร็จแล้วแบ๊กจะเสร็จแล้วจะเสร็จแล้ว
เครื่องนี้เล่นเป็น เฮ้ย
เฮ้ยเสร็จแล้ว
เฮ้ยไปหาดิ เพื่อนคนนี้นั่นที่เล่นเป็น perk เยอะอยู่
อุ้ยมันมาแล้วมันมาแล้ว ดีไง วาย วาย go go
เฮ้ยข้างหน้าเฮ้ยเครื่องไหนวะ
ดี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 ใช่ปะ
นี่แหละนี่แหละนี่แหละเล่นลิ้นกับมันก่อนพี่เล่นลิ้นกับมันก่อน
ไม่เล่นทั้งนั้นแหละกูไปแล้ว <laughs> กูไปแล้ว <laughs> เฮ้ยไอ้แบ็คไม่มีอะไรให้ซ่อมกับเขาไปไกลไปมึงไป
อ้าวไม่
ไอ้เหี้ยดิ
อ้าว
<laughs> วงแตกไอ้สัตว์
ไม่
<laughs> วงแตกไอ้เหี้ยอาจมีปัญหาก็ได้
วงแตก
เฮ้ยเพื่อนเอ้ยแขวนไว้เพื่อนทำไมโดนแขวนไว้จังอะ
อ้าว เพื่อนโดนไวจังวะ
อ่อนหัดอ่อนหัดจริงๆอ่อนหัด
อ๋อจริงๆ
<laughs> อ่อนหัดจริงๆกูมาแล้วแบ็ค
เพิ่งเคยเล่นในดีรู้นะเพิ่งเคยเล่นในดี พี่
กูช่วยมึงเองน้องชายลงมาแล้วก็ไปต่อ
เฮ้ยเครื่อง ไป วิ่งวิ่งวิ่ง
แบ็คมาซ่อมแซมมาซ่อมแซมกันซ่อมแซมซ่อมแซมซ่อมแซมเอาแถวๆนี้แหละแถวๆนี้แหละ
ไปต้องไปไกลดิพี่ต้องไปไกลแต่นี่ตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้ต้องผม
เออตรงนี้แหละตรงนี้แหละเออรับรองพี่จะไม่ให้ผิดหวังน้องชาย เออดีไงดีไงได้อยู่ได้อยู่ เป๊ะเป๊ะเป๊ะ spacebar เป๊ะ ดีไงแบ็คเออ
เฮ้ยเก่งว่ะ
โคตรเทพโคตรเทพ เฮ้ยรุ่นใหญ่จัดไป
นี่ดูรุ่นใหญ่ดูรุ่นใหญ่เขาฮิวกัน
เออรุ่นใหญ่ก็อยู่กันดูสินี่ดูไว้
เฮ้ยยังไง 300เอ้ยเป็นไง
เป็นไงแบ็คเป็นไงไม่มีสะดุด
เป็นไงเป็นไงล่ะไป
ไม่มีสะดุด ไม่มีสะดุดไปช่วยเพื่อนแบ็คมาช่วยเพื่อนเพื่อนกัน
เอาวะ ไอ้ขาก่อนตอนนี้มันดุจังวะเฮ้ย
ไอ้เชี่ยนี่มันดุว่ะเฮียแต่มันยังอ่อนหัดอยู่แบ็คมันปล่อยให้เรามันปล่อยให้รุ่นใหญ่ฮิวกันได้
เฮ้อ
มึงโดนรุ่นใหญ่มาแล้วอี ซ่อมเลยแบ็คซ่อมเลยอย่าพังนะสัตว์
ไม่พังหรอกผมไม่เคยทำพัง ไม่มีใครเห็นหรอก
อายไหม อายไหม
ไม่ <laughs> มีใครเห็นไม่มีใครเห็นเงียบเงียบเงียบ
อายไหมสัตว์ มันน่าอายไหมสัตว์
ทำไมเสียงหัวใจมันเต้นแรงฮัลโหลเฮ้ยหัวใจเต้นแรงเรื่องว่าโรคหัวใจไม่ได้หรอวะ
หัวใจเต้นแรงหำแดงว้ามันเลื่อยมันเลื่อยใส่กู
ไม่
มันจะเลื่อยกูแล้วไอ้แบ๊ก
เฮ้ย
มันจะเลื่อยกูไปสองท่อนแบ๊ก ไอ้เหี้ยดิ ไอ้เหี้ยด
เดี๋ยวิดีถ้าได้แต่ใดมา เอ้าพี่ อย่า
ว้าย
ว้าย พี่เอามันมา
กูไม่รู้มันจะตามมาขนาดนี้
ก่อน โอ้ยนี่เอาจุบมาเจ้ามาจุบมาจุบมาจุบโอ้โห
อย่าเข้ามาในบ้านแม็กพี่ซ่อมเครื่องอยู่อย่าเข้ามานะ อุ้ยเพื่อน ไอ้เพื่อน บึกดีเนาะแต่ละคนไอ้สัตว์ทำเครื่องกูพังหมดเลย
แบบว่าเครื่องปั่นนะพี่แบบที่เสียงดังมาปุ๊บปุ๊บปั้ง ยังไม่ได้พร้อมกดเลย
ไล่กูไวจังวะ ว้ายออนฮัทออนฮัท ออนฮัทเจอกูจุกไปดิ
เหมือนเพื่อนโดนกลับวะพี่
อุ้ยไอ้เหี้ยอยู่ต่อหน้ากูเลย อะไร <laughs> ออนฮัทออนฮัทออนฮัท มันออนฮัทอีกแล้วแม่งมันออนฮัทแล้วมันโคตรออนฮัทเลยโหเฝ้าเลยอ่ะใครจะช่วยได้วะ
อะไรพี่พูดอะ
โหเหี้ยอยู่ตรงนี้เลย สัตว์เอ้ยเพื่อนจะตายแล้วนะ ช่วยไม่ได้ช่วยไม่ได้จริงไปแล้ว มันหากูไม่เจอแต่กูเห็นหลุมอะตอนนี้เอ้ยหลุม <laughs> โดดลงยูรูแย่ โดดลงรูแย่
โคตรสุดไม่มีอะไรสุดกว่านี้แล้ว
รอดเฉย รอดเฉยเลยสัตว์